ค่ะ สวัสดีมหาเศรษฐีทุกๆท่านเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ หนูขอหัวใจนะคะ ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงให้กับออกิจได้ไหมคะ ขอหัวใจรัวๆเลยค่ะ สุดยอดมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ แล้วก็ สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับนะคะ สมาชิกใหม่แล้วก็สมาชิกเก่าทุกๆท่านเลยนะคะ ที่อยู่ในห้อง Social Commerce สำหรับค่ำคืนนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งค่ำคืนนะคะ ที่หนูได้มีโอกาสนะคะ เข้ามาร่วมแชร์แล้วก็แบ่งปันสิ่งดีๆ ที่มันเกิดขึ้นแล้วในยุคของโลกใบใหม่ นะคะ วันนี้นะคะ หนูขออนุญาตแนะนำตัวเองสั้นๆนะคะอ่าชื่อนูค่ะ นูสุนันทาหาเหรียญตายเหมือนกับ เอ็ม ซี นะคะ ที่ท่านพูดไปเมื่อกี้นี้นะคะ ก็ ปัจจุบันนะคะ นูเป็นแม่บ้าน ปัจจุบันอยู่บ้านค่ะ เลี้ยงลูกสามคนนะคะ นูขอ นูขอเลขหนึ่งได้ไหมคะ เลขหนึ่งสำหรับแม่บ้าน มีไหมคะ มีแม่บ้านเหมือนนูไหมคะ กำลังจะหาพรรคพวก อ่ะ <laughs> ไม่ใช่แล้ว ขอแม่บ้านนะคะ เลขหนึ่งมีไหมคะท่านใดที่เป็นแม่บ้านคะ หรือไม่พ่อบ้านก็ได้ พ่อบ้านก็ได้ค่ะ แม่บ้านพ่อบ้านได้หมดเลยนะคะ ท่านใดที่เป็นแม่บ้านพ่อบ้าน ขอเลขหนึ่งให้กับนูหน่อยค่ะ
เขียนไปในช่อง
สุดยอดมากๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อาชีพไหนก็แล้วแต่นะคะ วันนี้นะคะ วันนี้เป็นโอกาสดีนะคะ ที่เราได้รับรู้สิ่งใหม่ๆ
สายตาว่าจะบอกพี่ค่ะ
ได้รับรู้สิ่งที่มันยังแบบคือเป็นสิ่งที่ใหม่สำหรับนูมาก เพราะนูไม่มีความรู้เรื่องแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซเลยนะคะ นูเป็นคนนึงนะคะ นูเป็นคนนึงนะคะที่ไม่ได้ไม่ได้สนใจเรื่องออนไลน์เลยอะนะคะ แต่มันมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะ นะคะ มันมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น เพราะว่าเรานะคะเจอกับวิกฤตโควิดนะคะ หนูเชื่อว่าวิกฤตโควิดเนี่ยค่ะ มันจะกระทบทุกภาคส่วนนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร คุณจะทำอะไรอยู่ที่ไหนเป็นธุรกิจใหญ่ธุรกิจเล็ก แม้กระทั่งพ่อบ้านแม่บ้านอย่างนูเนี่ยค่ะ ก็มีผลกระทบเรื่องของอ่าวิกฤตโควิดนะคะ อ่า นูขออ่าพูดถึงช่วงจังหวะที่นูได้เจอ moomall นะคะ นูเองนะคะ เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ไม่มีรายได้จากตรงไหนอะค่ะ เป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกอยู่บ้านสามคนเนาะ รายได้ที่มันเกิดขึ้นก็มาจากพ่อบ้านที่ทำงานประจำนะคะ พ่อบ้านที่ทำงานประจำแล้วก็ธุรกิจเล็กๆน้อยๆของเราที่เราก่อร่างสร้างตัวมาตั้งแต่สมัยที่
กำลังบอก ใช้ของสนั่น
เราอ่ เรียนจบแล้วเราก็เห็นโอกาสช่วงจังหวะนั้นนะคะ นูก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่รู้เลยค่ะว่าเอ่ออยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตในครอบครัวที่คือเราอ่ะมีแบบมีภาระเยอะที่จะต้องดูแลคนที่เรารักให้อยู่แบบให้มีอยู่มีกินนะคะตรงเนี้ยเราเลยเป็นคนขยันนะคะ นูก็เลยแบบเออพยายามสร้างหาสร้างสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาตรงเนี้ยค่ะนะคะ แล้วก็ อ่าจนนูครั้งหนึ่งนะคะ จนนูเองนะคะ ช่วงจังหวะที่นูมาเจอ moomall เนี่ยค่ะนะคะ วันนี้นะคะนูจะมาบอกว่าทำไมนูอะค่ะ ถึงเลือกที่จะประสบความสำเร็จในแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า moomall นะคะ ช่วงจังหวะนั้นนะคะ นูอะค่ะกำลังคลอดลูกคนที่สามซึ่งอยู่ที่หาดใหญ่นะคะ หลังจากที่นูได้กลับมาอยู่ที่บ้านเราแล้วอะค่ะ มาคลอดลูกที่หาดใหญ่นะคะ แล้วเป็นจังหวะโควิดที่เข้ามารอบแรก นะคะ เป็นโรคอะไรที่ไม่รู้ที่เราไม่ได้รู้จักเลยว่าเอ่อมันจะเกิดขึ้นเพราะไม่มีใครรู้จักเลยว่ามันคือโรคอะไรโรคประหลาดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทุกคนไม่กล้าออกจากบ้านนะคะ แล้วหนูคลอดลูกมาได้แค่สองสัปดาห์หนูกลับเข้ามารีบเข้าบ้านนะคะ แล้วเป็นจังหวะที่แบบเหมือน เราไม่สามารถเราไม่ออกจากบ้านอย่างแน่นอนนะคะ แต่ช่วงจังหวะนั้นสิ่งที่หนูคิดคือหนูจะต้องรอดอ่ะจะต้องรอดคือหนึ่งน้ำดื่มเราต้องมีข้าวสารอาหารแห้งเราต้องมีสิ่งไหนที่เราขาดในครัวเรือนเนี่ยเราต้องมีอย่างเงี้ยค่ะ แล้วช่วงจังหวะนั้นนะคะเป็นความโชคดีมากๆเลยนะคะ ที่มีผู้แนะนำอะค่ะเขาโทรมาจากกรุงเทพเนาะเขาโทรมาจากกรุงเทพเขามาเล่าให้หนูฟังอะค่ะ ตอนนั้นนะคะหนูจำได้ว่ายังไม่มีแอปให้ช็อปเลย ยังไม่มีแอปให้ช็อปเลยอะค่ะ แต่ทำไมนะคะหนูถึงตัดสินใจสมัครวันนั้นเลยหนูจำได้ว่าเป็นวันที่สิบหกเมษายนนะคะ วันที่สิบหกเมษายนนะคะ เป็นวันสุดท้ายที่เขาปิดรับ pacer นะคะ เนี่ยหนูจำได้เลยนะคะ แต่คำแรกทำไมหนูถึงตัดสินใจ เพราะผู้แนะนำเขาเล่าให้หนูฟังว่า พี่นูอ่ามันจะมีอยู่แอปแอปหนึ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ แต่คือแอปแอปเนี้ยเขามีความพิเศษตรงที่ว่าเขาจะเปลี่ยนทุกรายจ่ายของเราอ่ะให้กลายมาเป็นรายได้ พี่นูสนใจไหม คือช่วงจังหวะนั้นอ่ะบอกได้เลยค่ะว่าเราอ่ะในฐานะที่เป็นคุณแม่นะคะ เราจะนึกถึงว่าถ้าลูกเราเติบโตไปหรือว่าเราต้องการให้คุณภาพชีวิตของลูกเราดีขึ้นน่ะ เราต้องตั้งรับมืออะค่ะ ตั้งรับมือกับสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในโลกของอนาคตอ่ะ ขนาดโควิดอ่ะหนูยังไม่รู้ไม่คิดเลยว่ามันจะมันจะเข้ามามีบทบาทมากกับโลกของใบนี้ถูกไหมคะ เรายังเจอเลยอ่ะ เนี่ยค่ะ แล้วแต่ว่าเรื่องของออนไลน์ตอนนั้นน่ะหนูไม่เก่งหนูบอกได้เลยว่าหนูไม่เป็นเลยนะคะ แต่ว่าหนูแค่ปรับองศาตัวเองนะคะ หนูแค่คิดว่าเฮ้ยฉันต้องหาอะไรทำสักอย่างหนึ่งอ่ะ เพราะว่าเพื่อนของหนูคนสนิทของหนูอะค่ะ ร้านทุกอย่างมันปิด มันปิดไปหมดเลยในสิ่งที่หนูฝันไว้ว่าคือครอบครัวของหนูเป็นคนที่ชอบดื่มกาแฟมากแล้วเราเคยคิดว่าเราอ่ะจะไปทำร้านกาแฟทำอะไรในตามความฝันของเราอยากจะมีร้านสักร้านหนึ่งเป็นธุรกิจเล็กๆในบั้นปลายชีวิตอย่างเงี้ยค่ะนี่คือความคิดของนัวค่ะแต่ความฝันตรงนั้นน่ะมันดับสลายไปในช่วงจังหวะที่เราเจอวิกฤตโควิดอะค่ะจนนูได้มาเจอแอปพลิเคชันนี้ใช่ไหมคะตอนนั้นนูรู้แต่ว่านูจะต้องรอดต้องมีข้าวสารอาหารแห้งต้องมีน้ำต้องคือต้องมีของใช้ทุกอย่างอะแต่เราต้องไม่ออกไปช็อปเพราะเรากลัวนะคะเราช่วงนั้นเรากลัวมากนะคะเราก็ได้สมัครไปเพราะเรามองถึงเรามองถึง เรื่องการทำธุรกิจหนูบอกได้เลยว่าหนูเป็นคนหนึ่งนะคะถึงแม้ว่าเป็นแม่บ้านก็จริงแล้วก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องออนไลน์ก็จริงนะคะแต่เป็นคนมีความฝันนะคะเพราะว่าหนูได้คุยกับคนที่แนะนำแล้วก็เข้าไปศึกษาบ้างเพราะตอนนั้นมันมันยังอยู่ใน YouTube ยังไม่ค่อยเยอะแต่เข้าไปศึกษานะคะแล้วไปเจอคุณบุญชัยอะค่ะคุณบุญชัยที่ท่านมีประสบการณ์ในการทำเกี่ยวกับธุรกิจอีคอมเมิร์ซเนาะแล้วเราก็รู้แล้วค่ะว่าท่านคือใครถูกไหมคะท่านคือใครแล้ว ท่านเข้ามาแก้ไขปัญหานะคะให้กับคนไทยปลดล็อกความฝันให้กับคนไทยให้คนไทยได้มีอาชีพให้มีอาอาชีพเกิดขึ้นจากรายจ่ายของตัวเองเนี่ยแค่ฟังตรงนี้หนูก็รู้สึกว่าว้าวหนูมันคือมันเป็น step ต่อไปที่เราอยากจะเข้าไปแบบเข้าไปเรียนรู้อะค่ะเข้าไปเรียนรู้เข้าไปศึกษาดูทีนี้พอตัวเองได้เข้าไปยิ่งเข้าไปศึกษาดูเข้าไปศึกษาอยู่กลายเป็นคุณทุกท่านคะเชื่อไหมว่ามันเป็นเหมือนสไตล์ที่คล้ายๆแบบยิ่งรู้จักยิ่งรักเธออะเพราะหนูไม่เคยเจอเนาะทีนี้หนูเลยบอกว่าอุ๊ย เออหนูพูดกับตัวเองนะบอกไอ้ยาฉันเจอแล้วฉันเจอสิ่งที่ฉันไม่ต้องไปแบกภาระอะไรแล้วในชีวิตนี้อย่างเงี้ยค่ะถือแค่มือถือเพียงเครื่องเดียวฉันสามารถไปทำงานที่ไหนก็ได้อันนี้คือความคิดของนูที่ที่มันเกี่ยวเนื่องมาจากแพลตฟอร์มนี้นะคะเพราะว่าหนูไม่เคยเจอจริงๆอ่ะเพราะไอ้สิ่งที่หนูเคยฝันว่าหนูจะไปลงทุนนู่นนี่นั่นหกหลักเจ็ดหลักเลยนะคะที่เราเคยคิดกันว่าเราจะไปทำอ่ะมันกลายเป็นว่าฉันไม่เอาแล้วคืออันนี้หนูคิดกับหนูตัวตัวของหนูเองนะคะว่าหนูไม่เอาแล้วเนี่ยคือสิ่งที่หนูเจอแล้วมันแค่มือถือเพียงเครื่องเดียวอ่ะเราสามารถไปทำงานที่ไหนก็ได้อุ้ยอันนี้มันคือธุรกิจตัวเบาจริงๆเลยอ่ะ อันเนี้ยนี่นี่หนูก็เลยยิ่งยิ่งศึกษาเข้าไปอีกนะคะเพราะว่าหนูเป็นคนหนึ่งถ้ารู้สึกว่าตัวเองสนใจอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยหนูจะเป็นคนหนึ่งที่เปิด เปิดเข้าไปเรียนรู้ศึกษาแล้วก็ลงมือทำนะคะว่าเอ้ยมันเป็นจริงอย่างนี้ไหมมันใช่อย่างนี้ไหมนะคะทุกอย่างที่แอปพลิเคชันตัวนี้เกิดขึ้นนะคะหนูอ่ะคอยดูการเติบโตของเขาบวกกับเรียนรู้และก็ลงมือทำนะคะหนูเติบโตมาพร้อมกับแอปพลิเคชันนี้หนูเลยตัดสินใจที่จะประสบความสำเร็จกับแอปพลิเคชันนี้นะคะหนูบอกได้เลยว่า ถ้าเราตัดสินใจที่จะศึกษาเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำเราจะเห็นเลยค่ะว่านี่คือไลฟ์สไตล์นี่คือไลฟ์สไตล์นี่คือมันการตอบโจทย์ชีวิตเราจริงๆอ่ะเพราะว่านูเป็นคนหนึ่งที่มองหานะคะมองหาอาชีพอะไรที่มันจะเหมาะกับแม่บ้านวะเนี่ยเพราะตื่นเช้าขึ้นมาเราก็ไปส่งลูกที่โรงเรียนเอ๊ะแล้วเราก็บ่ายสองบ่ายสามเนี่ยเราต้องรีบขับรถไปหาที่จอดรถแล้วก็ต้องรีบรับลูกเข้ามาที่บ้านแล้วก็หาหุงหาอาหารให้ลูกเรากินเนี่ยค่ะนี่นี่คือนี่คือชีวิตประจำวันของเราในทุกๆวันแต่ความคิดของเราอะค่ะบอกว่าเราจะเจอไหมธุรกิจที่มันใช่สำหรับเราจริงๆบวกกับการที่ว่าเราเป็นเราชอบการท่องเที่ยวเราแบบเราอยากไปใช้ชีวิตอะค่ะหนูเป็นคนหนึ่งที่ชอบมากเรื่องการท่องเที่ยวเพราะว่าทุกๆเสาร์อาทิตย์หนูจะไปแล้วค่ะจะพาครอบครัวไปซึ่งธุรกิจmoomallมันมีทุกอย่างมันตอบโจทย์ทุกอย่างในในนี้หมดเลยอะค่ะในนี้หมดเลยแล้วหนูหนูสังเกตนะคะพอหนูซื้อกินซื้อใช้เองใช่ไหมคะพอมาช่วงจังหวะหนึ่งหนูก็คือสองปีกับการเติบโตของmoomallเนี่ยหนูบอกได้เลยว่าหนูเป็นคนหนึ่งที่ช้อปปิ้งใน <laughs> ช้อปปิ้งทุกอย่างที่แอปพลิเคชันmoomallเขาเป็น partner อยู่นะคะซื้อทุกอย่างเพราะถามว่าทำไมเราถึงทำแบบนั้นก็ต่อให้ไม่มีmoomallหนูก็ยังต้องใช้ชีวิตในการที่เราไปช้อปปิ้งไปซื้อไปจับไปจ่ายไปใช้ไปสอยอยู่ดีถูกไหมคะแต่วันนี้นะคะรายจ่ายของเราอะค่ะเหมือนออกิจท่านพูดอะค่ะมันสามารถรีไซเคิลนะคะมาเป็นรายได้กลับสู่ครอบครัวให้เราได้เนี่ยมันมีคนปฏิเสธด้วยเหรอหนูยังงงอยู่เลยนะคะนะคะจริงๆหนูคนหนึ่งที่ไม่ไม่คิดว่าตัวเองจะต้องมายืนยืนแบบคือเหมือนอะไรนะคะอยู่ในโลกของออนไลน์อ่ะมาสร้างตัวตนในโลกของออนไลน์อ่ะแต่เหตุผลที่ทำเพราะอะไรเพราะเรารู้อะค่ะว่านี่คือเทรนด์นี่คือโอกาสนี่คือนวัตกรรมใหม่ที่จะสามารถปลดล็อกนะคะปลดล็อกความฝันที่เรามีอยู่เนี่ยได้สามารถที่จะช่วยจุนเจือครอบครัวของเราได้สามารถที่จะทำให้ลูกของเราได้อยู่ในโรงเรียนที่ดีๆได้สามารถที่จะทำให้เราเป็นอิสรภาพได้หนูทราบเลยนะคะเพราะว่าถ้าท่านเอาหัวใจนะคะไปศึกษาดูนะคะไปศึกษาดูว่ามันตอบโจทย์ชีวิตเราได้จริงๆไหมหนูเชื่อว่าหนูจะทุกท่านน่ะที่ฟังหนูอยู่ในที่นี้ท่านจะเป็นเหมือนหนูอะนะคะเพราะทุกวันนี้หนูจะไม่จับอะไรเลยหนูบอกได้เลยว่าจะไม่เอาอะไรเลยค่ะจะเอาแต่moomallอย่างเดียวให้ประสบความสำเร็จเพราะหนูรักมากชอบมากเลยในการที่ถือมือถือเพียงเครื่องเดียวแล้วเราสามารถไปทำงานที่ไหนก็ได้เนี่ยอันนี้แหละคือใช่เลยค่ะทุกท่านนะคะยังฟังกันอยู่ใช่ไหมคะ คืออินมาก <laughs> ตอนนี้คือแบบว่าคือสุดยอดมากๆค่ะ เพราะหนูไม่คิดว่าหนูจะได้มาเจอนะคะ หนูไม่คิดว่าหนูจะได้มาเจอกับธุรกิจที่มันตอบโจทย์กับมนุษย์จริงๆอ่ะ จะกินจะใช้จะจ่ายอะไรเนี่ย เราก็ยังมีรายรับกลับนะคะ มีกินใช้จ่ายเองนะคะ ได้รับสินค้าจ่ายออกไปไม่เต็มนะคะ มีส่วนลดรับมี เอ็ม พี สะสมเป็น เอ็ม พี ที่เป็นเงินสด อันนี้คือตอบโจทย์เลย ไม่ว่าคุณจะเป็นคนจบอะไรมาก็แล้วแต่ถูกไหมคะ ขอแค่ว่าอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันนี่มันใช่เลย หนูชอบมากนะคะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าเราไปแนะนำบอกต่อส่งต่อเนี่ยนะคะ เรายังมีรายรับกลับจากค่าประชาสัมพันธ์เมื่อก่อนนะคะ หนูเป็นคนหนึ่งที่ชอบมากที่บอกว่าพี่ร้านนี้อร่อยมากพี่มากินร้านนี้นะ แต่เจ้าของร้านนะคะเขาไม่เคยบอกเขาไม่รู้หรอกค่ะว่าหนูเป็นคนแนะนำเขาไป แต่แอปพลิเคชันนี้ทุกท่านเชื่อไหมว่ามันพิเศษมาก มันเป็นนวัตกรรมจริงๆ มันเป็นสิ่งที่นะคะทำให้เราแบบ มีรายรับกลับจากแค่บอกว่าพี่ร้านนี้อร่อยมากเลยพี่มากินร้านนี้แล้วเขาก็จ่ายค่าการเชื้อเชิญน่ะ เขาก็จ่ายค่าที่หนูแค่ไปเอาไปชวนพี่สาวหนูไปทานข้าวอ่ะแล้วเขาก็ยังจ่ายค่าค่าแนะนำอ่ะให้หนูอ่ะเนี่ยค่ะคือคือถ้าถ้าถ้ายังนึกไม่ออกหนูก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วถูกไหมคะเพราะว่าคนที่ไม่ได้มีประสบการณ์เลยอย่างเช่นหนูเนี่ยอยู่บ้านเลี้ยงลูกเนี่ยหมกมุ่นแต่อยู่บ้านเนี่ยรู้แต่ว่าตื่นเช้าขึ้นมาขอโทษนะคะที่ใช้คำว่าโลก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 นี้หมายถึงว่ารีบอะรีบรีบทุกอย่างไม่มีเวลานะคะไม่มีเวลาดูแลตัวเองหัวนี่ฟูเลยค่ะไปทั้งอย่างนั้นแหละทำยังไงก็ได้ให้ลูกเราอะไปทันโรงเรียนทำยังไงก็ได้ให้ลูกเรามีอาหารการกินกินกลับมาก็แทบจะแบบเวลามันวิ่งเร็วใช่ไหมคะหนึ่งวันมียี่สิบสี่ชั่วโมงก็จริงทุกคนมีเวลาเท่ากันก็จริงแต่คนที่เลี้ยงลูกอ่ะจะรู้ดีเลยอะค่ะนะคะหนูก็เป็นคนหนึ่งที่ อ่า ชอบทำบัญชีเมื่อก่อนหนูไม่ทำนะคะเมื่อก่อนหนูหนูก็หนูยอมรับว่าหนูไม่ทำหนูไม่ได้สนใจเลยตั้งแต่หนูมารู้จักกับแอปพลิเคชัน moomall ค่ะหนูทำบัญชีท่านกลับไปทำนะคะหนูทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะของแต่ละเดือน ถ้าท่านทำท่านจะรู้เลยว่าหนึ่งเดือนท่านจ่ายออกไปเท่าไหร่เงินจำนวนน้อยที่ท่านออกจ่ายออกไปที่ท่านเห็นว่ามันจ่ายครั้งละร้อยสองร้อยสามร้อยหรือห้าสิบหกสิบนะพอมันรวมรวมรวมกันแล้วสามสิบวันมันไม่น้อยนะคะแต่วันนี้จะดีกว่าไหมคะถ้าเราเปลี่ยนแค่ที่จ่ายย้ายแค่ที่ซื้อนะคะแล้วเราหันมาบริโภคนะคะผ่านแอปพลิเคชันที่เป็นตัวกลางเชื่อมระหว่างผู้บริโภคนะคะกับเจ้าของแพลตฟอร์มแล้วท่านจ่ายเงินปันผลให้เรามาในรูปแบบของสหกรณ์เรามีเงินปันผลทุกอย่างทุกตัวเนี่ยค่ะ แบบนี้ถ้าใครที่รับรู้เรื่องแบบนี้นูบอกได้เลยว่ามันสุดยอดมันสุดยอดมากๆที่สามารถทำให้นูในฐานะที่เป็นคุณแม่ลูกสามเนี่ยสามารถที่จะเรียกคืนค่าค่านมลูกค่าแพมเพิร์สลูกค่าน้ำยาซักผ้า ค่าน้ำค่าเครื่องคือทุกค่าค่ะท่านใดที่เป็นคนมีค่านะคะท่านต้อง ลองลองทำเหมือนที่นูบอกดูนะคะเพราะว่านูไม่ได้บอกให้ท่านมาเชื่อนูนะคะแต่ท่านต้องทำด้วยตัวของท่านเองนะคะเพราะสิ่งที่นูได้ตอนนี้คือมันแบบคือมันสุดยอดแล้วอะค่ะมันสุดยอดที่แบบว่า สิ่งที่เราคาดฝันไว้คิดฝันว่าเราจะทำนู่นนี่นั่นนะคะคือมันล้มมันมันมันออกไปจากหัวใจหมดแล้วตอนนี้นะคะสิ่งที่เราจะทำในต่อไปนี้ก็แค่แบบว่าถือแค่มือถือเพื่อเครื่องเดียวอะค่ะไม่ต้องมีออฟฟิศไม่ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟไม่ต้องจ่ายค่าแอร์ไม่ต้องมีลูกจ้างโกดังก็ไม่ต้องสร้างลูกจ้างก็ไม่ต้องมีบัญชีก็ไม่ต้องคิดทำธุรกิจด้วยมือถือไม่ตื้อไม่ง้อไม่ขอไม่ขายใครสนใจใครอยากมีรายได้เกิดจากรายจ่ายของตัวเองก็เข้ามาทำเอาเองนี่แค่นี้เองค่ะง่ายมากเลยนะคะนะคะก็วันนี้นะคะหนูก็หนูก็ดีใจนะคะที่หนูได้มีโอกาสนะคะได้เข้ามาร่วมแชร์แล้วก็แบ่งปันสิ่งดีๆแบบนี้นะคะให้กับคนไทยทุกคนนะคะเพราะว่าหนูเชื่ออย่างสนิทใจว่าความฝันของคนเรามันไม่ได้แตกต่างกันหรอกค่ะว่าความฝันของเราเนี่ยมันก็แบบมีความสุขนะคะทำให้คนที่เรารักมีความสุขมีอิสรภาพนะคะแค่นี้เองนะคะเรา สามารถที่จะประสบความสำเร็จไปด้วยกันได้นะคะกับสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นแล้วนะคะก่อนทิ้งท้ายไปนะคะนูนะคะขอฝากไว้สักนิดนึงนะคะนูเป็นคนนึงนะนูเป็นคนนึงที่เคยคิดแบบเนี้ยนูเคยคิดนะคะว่า เอ่อโอกาสอะโอกาสน่ะฉันฉันยังไม่ทำหรอกเพราะฉันไม่มีเวลาไม่ว่างไม่สะดวกไม่ไม่ว่างไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือโอเคอยู่แล้ว สิ่งที่ฉันอยู่ตอนนี้ก็ดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่อย่าลืมนะคะว่าสิ่งที่ไม่คาดฝันนะมักจะเกิดขึ้นเสมอใช่ไหมคะวันนี้นะคะนูจะบอกเลยนะคะว่าโอกาสสุดท้ายนะคะมักจะซ่อนอยู่ภายใต้คำว่าเดี๋ยวนะคะแต่ถ้าท่านเห็นโอกาสนะคะความสำเร็จเพียงครั้งเดียวนะคะหมดลงไปเพียงเพราะคำว่าเดี๋ยวค่อยทำอย่าให้มันเกิดขึ้นนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะนูขอไมค์ส่งคืนให้กับ เอ็ม ซี นะคะขอบคุณมากๆค่ะ